มีคนพูดถึงคุณไม่ดีทำยังไง คุณรู้ไหมคะว่าการที่คนพูดถึงคุณเนี่ยเพราะว่าเขานึกถึงคุณ เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงคนที่เราไม่ได้สนใจ ถ้าเกิดว่ามีคนพูดถึงเราในแง่มุมที่ไม่ดี คุณต้องรู้ก่อนว่าอย่างแรกมีคนสนใจคุณแล้วในสิ่งที่คุณทำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำดี เราทำเต็มที่ เราทำตามหน้าที่ของเรา และเราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน ให้รู้แล้ววางใจไว้ได้เลยค่ะว่า ไม่ต้องไปสนใจคำนินทาว่าร้ายคำนินทาต่างๆคำวิจารณ์ต่างๆ จากใครก็ตาม แต่วันนี้คุณแค่จะต้องสนใจว่าวันนี้ฉันได้สร้างอะไร วันนี้ฉันได้ทำอะไร วันนี้ฉันได้พัฒนาตัวเองยังไง และพรุ่งนี้ฉันจะพัฒนาตัวเองยังไง ไม่มีใครหนีคำวิจารณ์ได้ ไม่มีใครหนีคำติฉินนินทาได้ แม้แต่คนที่เจ๋งระดับศาสดาของศาสนา คนที่เจ๋งระดับโลก ระดับประเทศ ย่อมมีคำวิจารณ์คำนินทา มีคนรักย่อมมีคนเกลียดเป็นเรื่องธรรมดา แล้วคนอย่างเราอ่ะจะไปกลัวทำไม ว่าจะทำสิ่งนั้นแล้วเดี๋ยวจะมีคนวิจารณ์ทำสิ่งนี้เดี๋ยวจะมีคนนินทาทำสิ่งนั้นเดี๋ยวเพื่อนจะเมาส์ไม่ต้องไปสนใจค่ะ ต่อให้เราไม่ทำอะไร คนก็เมาส์อยู่ดี เพราะฉะนั้นลงมือทำพัฒนาตัวเอง และทำในสิ่งที่ใจคุณอยากจะทำลบความกลัวที่จะถูกนินทา แล้วชีวิตคุณจะไปต่อได้แบบพุ่งทะยานแน่นอนค่ะ